สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ก็ มาทำ ซาลาเปา ทอดน้ำกันนะคะ ก็ เริ่มด้วยใช้แป้งสาลีอเนกประสงค์1ถ้วยตวงนะคะ ใส่เกลือเล็กน้อย จากนั้นเราก็จะใช้น้ำค่อยๆหยอดนะคะ 1/4ถ้วยตวงค่ะ เมื่อ คลุกเคล้าจนแป้งเขาจับเป็นแบบนี้นะคะ เราก็ นวดเลยค่ะ ก็ไม่ต้องนวดให้อะไรมากนะคะ ให้จาน หมดฝุ่นแป้งก็เป็นก้อนแบบนี้นะคะ ก็จะพักไว้ 20 นาทีค่ะ หลังจากพัก 20 นาทีเราก็มานวดให้เขาเนียนนะคะ ก็จะใช้เวลาไม่เกินนาทีนะคะ ก็ แป้งเนียนแล้ว ก็เป็นตัวแป้งเนียนแบบนี้เลยนะคะ ไม่ใส่ยีสต์นะคะ คล้ายๆเกี๊ยว กุยช่ายเราก็ ประมาณ 130 กรัมนะคะ ไข่ไก่ 1 ฟอง เทลงในน้ำมันร้อนเราก็ใช้ตะเกียบยีให้เขาเป็น ก้อนเล็กๆอย่างนี้นะคะ ไม่ต้องให้เขาแห้งนะคะ แล้วก็เทลงในกุยช่ายได้เลย เราก็ ลวกวุ้นเส้นนะคะ 1 ถ้วยใส่ลงไป พริกไทยและก็เกลือ จากนั้นเรานำแป้ง มาคลึงเป็นเส้นยาวนะคะ วันนี้ก็ ใช้แป้งนวลเป็น แป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะ จริงๆก็ควรจะใช้เป็นแป้งข้าวโพดนะคะ แต่ก็ขี้เกียจเดินไปเอา ก็ หั่นเป็นก้อนๆอย่างนี้นะคะ แล้วก็คลุก แป้งอีกทีหนึ่ง จากนั้นเราก็กดเป็น แบนๆแบบนี้ค่ะ กดจนหมดเราก็เก็บใส่ถุงนะคะ แล้วเราค่อยๆนำออกมาคลึงเป็นแผ่น บางๆเลยนะคะ ตัวนี้เราจะคลึงให้บางสุด เหลือ ไว้ตรงกลางนูนๆนะคะ จากนั้นเมื่อคลึงเสร็จเราก็มาห่อไส้ได้เลยค่ะ ก็จับ จีบ เหมือนซาลาเปานะคะ ห่อจนหมดก็ เดี๋ยวเราก็จะนำไปทอดในกระทะนะคะ ตรงนี้ก็ทำไม่ยาก ไม่ต้องรอขึ้นฟูไม่ต้องอะไรเลยนะคะ เราตั้งกระทะด้วยไฟอ่อน แล้วก็ใส่น้ำมัน แล้วก็ค่อยๆเอาขนมเราลงไปเรียงนะคะ เมื่อเรียงเสร็จแล้วเราค่อยมาเปิดเป็นไฟกลางนะคะ แล้วก็มาดูว่าขนมเราเริ่มเหลืองแล้วเราก็เอาน้ำผสมกับแป้งสาลีอเนกประสงค์เนี่ยแหละค่ะ ลงไปให้ประมาณครึ่งหนึ่งของขนมนะคะ ความสูงระดับน้ำ จากนั้นเราก็ปิดฝาอบ ประมาณ 5-6 นาทีนะคะ เราจะเห็นว่าตรงกลางเขาเจอไฟเขาก็เหลืองแล้วนะคะ เราก็นำกระทะโยกไปรอบๆเพื่อให้รอบๆเขาเหลืองเกรียมแบบนี้นะคะ สีน่าทานมาก เรามาทำน้ำจิ้มกันแบบง่ายๆนะคะ เราก็ใช้พริกเผาจีนตามด้วยน้ำส้มสายชูนะคะ ก็ลองทำดูค่ะ